อ่ะ แล้วพอเวลาเราทำ footprint เนี่ยนะคะ มันก็จะเรียงลำดับของมันไปเองเนาะ ต่อไป เอาเวลาจะลบใช่ไหมคะ เวลาเราจะลบก็คือ ก็ให้ลากให้มันเป็นเหมือนครอบดำ เสร็จแล้วก็กด Shift Delete เอา Shift Delete นะคะ มันก็จะหายไป คราวนี้เนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาทำการใส่ footprint footprint ก็คือรูที่จะให้เครื่องคือที่ที่เราจะให้จะรู้ว่าเราจะเจาะตรงไหนนะคะ ก็ให้กลับมาที่หน้า document ตรงนี้ คลิกขวา new พี ซี บี document ตรงนี้นะคะ อันนี้ พี ซี บี document กดโอเค แล้วก็ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็มาเลือกตรงนี้เป็น library นะคะ แล้วเราก็ไล่ดูว่าเราจะให้มันเจาะรูเป็นแบบไหน ปกติที่ใช้อะถ้าเป็นตัว R ก็จะใช้เป็นแบบนี้ นี่นะคะ ศูนย์จุด A X I A L คือจำโค้ดตรงนี้เอาไว้ A X I A L ศูนย์จุดสี่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลับมาที่หน้า schematic ดับเบิลคลิกตัวอุปกรณ์ นี่ตรงนี้ เห็นไหมคะ footprint เราก็ใส่ A X I A A L ศูนย์จุดสี่ ต้องพิมพ์ให้ถูกนะคะ พิมพ์ใหญ่ก็ต้องพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กก็ต้องพิมพ์เล็กเนาะ ต้องต้องเป๊ะเลยตรงนี้นะคะ โอเค A X I A L ศูนย์จุดสี่ โอเค เสร็จแล้วตรงนี้ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่อะไรนะคะ ปกติที่ที่ใช้อ่ะ จะใช้เป็น เอส ไอ พี สอง นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ จะติดกัน ขนาดของมันจะเท่ากับตัวขาของตัวเก็บประจุพอดีนะมั้ง ใช่ค่ะ ความห่างของมันจะเท่ากับตัวเก็บประจุพอดี ดี ไอ พี สอง ใช่ไหมอะ เอส ไอ พี หรือเปล่า ลืม เอส ไอ พี ค่ะ แต่ไม่คลิกตรงสีน้ำเงินนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำการ ลืม อ๋อ ให้มันไปเป็น footprint ก็คือจะให้จะเอาหน้าเนี้ย เอาเอา schematic เนี้ยนะคะ ให้มันไปเป็น footprint คือให้ให้มันอยู่หน้านี้ ก็ไปที่ Design อันนี้ โอเค มันก็จะขึ้นหน้าโค้ดมาให้ ชึบ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับมาที่หน้าชีเอ่อ schematic อีกทีนึง True อันนี้ อันนี้นะคะ acknowledge ใช่นี้เปล่า โอเค แล้วก็กลับมาที่ชีตอีกทีนึง Windows เออไม่ใช่ Windows Reports นะคะ อันที่สอง next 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 finish อ่า นี่หน้านี้ เราก็มาเช็ค ช่องแรกก็จะเป็นใส่ครบไหม ช่องที่สองใส่ครบไหม ส่วนช่องนี้ footprint ช่องนี้ต้องครบเท่านั้นนะคะ ต้องครบเลย ก็คือจะมาเช็คกันว่าเรามีอุปกรณ์กี่ตัว สาม ตัวใช่ไหมคะ ก็จะมี footprint สาม อัน มีครบไหม ถ้าครบก็โอเค แล้วเราก็กลับมาที่หน้า พี ซี บี หน้าสีดำๆนี้นะคะ เอ่อ design โหลดเน็ต browse ไปที่ดีไซน์หนึ่งของเราเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่เราเซฟเอาไว้ เรามาคลิกที่หน้า document แล้วก็เลือกชีตหนึ่งอันที่เป็นนามสกุล .net แล้วก็กดโอเค อ่า มันก็จะมาละ คราวนี้เนี่ยเราก็มาเช็คว่าช่อง error เนี่ยมีไหม กรณีนี้ไม่มี ถ้าเกิดว่ามีแสดงว่าใส่ footprint ผิด อาจจะติดพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ หรือว่าลืมใส่ footprint พวกนี้นะคะ ต้องไปกลับไปเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็กด นี่ เสร็จแล้วเราก็มาหา มันอยู่ไหนเอ่ย แล้วก็เพจดาวค่ะ เอานี่ไงสีเหลืองๆ ตรงนี้นะคะ อีกเครื่องมือนึงที่จะแนะนำ เครื่องมือนี้ เครื่องหมายมีปะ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  แล้วก็มีแว่นขยายนี้นะคะ กด แล้วก็เอามาลากดำกดนะ มันก็จะขยายมาให้เห็นปะ แล้วก็ลากขึ้นไปให้มันอยู่กลางๆแผ่นนิดนึง ให้มันอยู่ตรงกลางแผ่นนิดนึงนะคะ อ่า ซูมเข้าไป เพจอัพ กดเอาลากดำออก เราก็จะเห็น เส้นอันนี้นะคะ ต่อไปนี้เนี่ยเราก็ทำการเรียง พยายามเรียงให้เส้นมันตัดกันน้อยที่สุดนะคะ เหมือนเดิม space bar นะคะ กดค้าง space bar มันก็จะ หมุนให้เราทีละ เก้าสิบ องศา พยายามให้เส้นมันตัดกันน้อยที่สุดเนาะ แบบนี้ได้หรือเปล่า เอาแบบนี้ก็ได้อะ คราวนี้เนี่ยพอเวลาเราซูมไปใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีชื่ออยู่ ชื่อของ ของเขาเรียก เขาเรียกอะไร หลุม รูที่จะเจาะอะ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ช่องนี้ อันหลัง มันจะมีชื่ออยู่ อันเนี้ย net อาร์ หนึ่ง หนึ่ง underscore หนึ่ง ก็คือมันเหมือนเป็นรหัสอะ ว่ามันเชื่อมต่ออยู่กับ อันนี้นะ เห็นไหมมันจะเป็นชื่อเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าเรามาเช็ค สมมุติว่า เอ้ย เรามาเช็คแล้ว เอ้ย มันไม่ใช่อ่ะ มัน มันลากให้เราผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถจัดการเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเลยนะคะ มาช่องนี้ช่องสุดท้ายนะคะ พอเราก็เปลี่ยนเลยว่ามันจะให้มันไปกับตัวไหน อย่างอันเนี้ย เป็น net e หนึ่ง underscore สอง ใช่ป่ะ แล้วเราจะให้อันเนี้ยมันเชื่อมต่อกับอันนี้ แล้วก็มาดับเบิลคลิกตรงนี้ แล้วก็ e underscore หนึ่งขีดสอง underscore underscore นะคะ กดตึ๊บ โอเค ป๊าบ นี่ เห็นไหม มันก็จะเชื่อมต่อให้เราเรียบร้อย อ่า แต่ว่ามันไม่ใช่เนาะ สาธิตให้ดู เปลี่ยนกลับมาเป็นแบบเดิม เรียบร้อย จากนั้นเนี่ย อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ หนึ่งช่องเนี่ย เนี่ย หนึ่งช่องอันนี้เนี่ย นะ เท้า หนึ่งช่องอันนี้นะคะ เนี่ย หนึ่งช่องอันนี้ เท่ากับหนึ่งตารางนิ้วจริงนะคะ เวลาเอาไปใส่เครื่อง ซี เอ็น ซี หนึ่งช่องเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง ตารางนิ้วจริงนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์นี้เล็กมากๆเลย ยังไม่ถึงหนึ่งตารางนิ้วเลยด้วยซ้ำ เราก็เอามัน มาจัดให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการให้มันเดินเส้นนะคะ เอาลากดำออกก่อน ให้มันเดินเส้นอัตโนมัติ เราไม่ต้องเดินเองก็ได้ แต่ถ้าเราอยากเดินเองได้ ไปที่หน้า bottom layer นะคะ คืออธิบายก่อน หน้า top top layer ตรงนี้ก็คือหน้าด้านบนของแผ่นวงจรที่เราจะวางตัวอุปกรณ์ ส่วนเส้นวงจรเนี่ย เราจะให้มันเดินที่หน้า bottom layer คือใต้แผงวงจรเนาะ ต่อไปอันนี้ อันนี้เป็นตัวอุปกรณ์ ต่อไปอีกอันนึงคือหน้า keep out layer ก็คือหน้าของกรอบ กรอบของแผ่นวงจรแล้วว่าจะให้มันใหญ่เล็กแค่ไหนนะคะ มาที่หน้า bottom layer ถ้าเราจะลากเส้นเองโอ้ได้ นี่เลยคลิกขวานะคะ